สุภาพบุรุษหน้าตาหล่อเหลาที่สาวๆคนไหนเห็นก็ต้องปล่อยใจให้ ชายคนนี้มีประวัติที่โชกโชนในวงการมาเฟียไม่ต่างจากทอมมี่แองเจโลจากคลิปก่อนหน้านี้เลยผู้ที่ไต่เต้าจากรากหญ้าไปสู่วงการมาเฟียเพราะเรื่องของภาระทางครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบ เขาจึงตัดสินใจเข้าสู่วงการดำมืดในสังคมอเมริกายุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แห่งเมือง Empire Bay ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Character Insight และนี่คือ Vito Scaletta
For the last ten years, all I done was kill. I killed for my country. I killed for my family. I killed anybody that got in my way. But this one, this one's for me. Fuck.
ตัวละครหลักจากเกม Mafia 2 ที่วางจำหน่ายในปี สองพันสิบ หรือ Vittorio Antonio Scaletta เกิดเมื่อเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ในเมืองซานมาติโน เมืองเล็กๆของแคว้นซิซิลี ประเทศอิตาลี ในครอบครัวที่ยากจนแสนขนานับ พ่อแม่ของเขามีลูกด้วยกันสองคน คือตัวเขาเองและน้องสาวที่ชื่อว่า Francesca เด็กชาย Vito ในตอนวัยเจ็ดขวบ คุณพ่อของเขาตัดสินใจการใหญ่ที่จะย้ายถิ่นฐานไปสู่ประเทศแห่งเสรีภาพเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นที่สหรัฐอเมริกา ปลายทางคือเมือง Empire Bay นั่นเอง แต่แล้วโชคชะตาก็เหมือนเล่นตลก ครอบครัวของเขาไม่ได้เป็นไปตามที่วาดฝัน พ่อของ Vito ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อแลกกับเศษเงินเพียงน้อยนิด เพื่อประทังชีวิตไปวันๆเท่านั้น จนพ่อของ Vito ก็เสียชีวิตระหว่างทำงานนั่นเอง หลังจากขาดเสาหลักในครอบครัวไปจึงทำให้หนูน้อย Vito ต้องเติบโตในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์นัก และต้องใช้ชีวิตโดยปราศจากพ่อ และกลายเป็นเด็กมีปัญหาในที่สุด ในเวลาต่อมาเจ้าหนู Vito เติบโตเป็นหนุ่มแล้ว และได้รู้จักกับโจบาบาโร เด็กเสียงดังขี้บูลลี่ที่เป็นเพื่อนสนิทของเขาในเวลานั้น คู่หูนรกนี้ได้ก่อเรื่องไว้มากมายเป็นร้อยๆครั้ง โดยคาดหวังไว้ว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อเขาโตขึ้น จนกระทั่งครั้งหนึ่งที่เขาตัดสินใจที่จะปล้นร้านเครื่องประดับเล็กๆร้านหนึ่งตอนกลางคืน โดยการทุบกระจกเข้าไปขโมย แต่ใจเจ้ากรรมมีตำรวจผ่านมาเห็นพอดี ทำให้ Vito ต้องถูกจับไป แต่โจรนั้นรอดอย่างหวุดหวิด พร้อมทั้งกล่าวในใจว่า ฉันขอโทษนะ Vito หลังจากโดนจับ Vito ได้รับสองทางเลือกคือจะติดคุกหัวโตหรือจะไปเป็นทหารให้ประเทศในศึกสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะ Vito สามารถพูดภาษาอิตาลีได้และกองทัพต้องการกำลังพลที่สื่อสารภาษาต่างๆตามสถานที่ที่ไปออกรบได้และแน่นอน จากเด็กเลวขี้คุกมีโอกาสที่จะเปลี่ยนสถานะเป็นวีรบุรุษสงคราม ในเมื่อไม่มีอะไรจะเสียแล้ว Vito จึงเลือกไปเข้าร่วมสงครามในที่สุด โดยสมรภูมิที่ Vito ถูกส่งไปคืออิตาลีบ้านเกิดของเขาเอง โดยเข้าร่วมหน่วยโดดร่มที่ ห้าศูนย์สี่ ระหว่างเดินทางไปเข้าร่วมสงครามเครื่องบินของเขาถูกยิงตกและเขาก็ตายจบซีรีส์มาเฟีย สอง ครับ ล้อเล่นครับหน่วยของเขาตกลงไปท่ามกลางเหล่าทหารอิตาลีที่ล้อมเต็มอยู่ไปหมด หน่วยของพวกเขาจึงต้องหนีตายและได้พบกับกองทัพปลดปล่อยดินแดน ที่เป็นชาวบ้านในเมืองซานเชเลสเต้และตัดสินใจที่จะร่วมต่อสู้กับพวกเขา ในระหว่างที่การต่อสู้ปะทะกันอย่างดุเดือด Vito กำลังจะถูกยิงดอนคาร์โลหัวหน้าแก๊งมาเฟียในเมืองซิซิลี ได้ปรากฏตัวท่ามกลางสงครามพร้อมกับเกลี้ยกล่อมให้ทหารอิตาลียอมแพ้และจำนน ซึ่งทหารอิตาลียอมจำนนแต่โดยดี เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วสังคมอิตาลีผูกพันกับระบบมาเฟียมาอย่างยาวนาน และชาวเมืองรวมทั้งชาวอิตาลี มีความเคารพต่อดอนคาร์โลสูงมากเช่นเดียวกัน Vito ได้รับบาดเจ็บและได้รับการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทหารเขาได้รับอนุญาตให้กลับไปเยี่ยมบ้านได้หนึ่งเดือนและแน่นอนโจเพื่อนรักของ Vito เมื่อรู้ตัว Vito จะกลับมาก็เป็นคนแรกที่กลับมาหาพร้อมพาไปดื่มฉลองการกลับบ้านของเขา แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ Vito นั้นไม่สามารถจะอยู่ยาวได้โดยตัวเขาเองจะอยู่ได้แค่เพียงเดือนเดียวเท่านั้น และต้องกลับไปรบต่อที่แนวหน้าพ่อหนุ่มโจของเราจึงแสดงอภินิหารโทรศัพท์กริ้งเดียว Vito ถูกปลดออกจากพลร่มได้ ล้อเล่นครับ โจมีคนรู้จักที่สามารถปลอมเอาการปลดประจำการให้ Vito ได้โดยให้เหตุผลว่าอาการบาดเจ็บที่ได้รับไม่สามารถทำให้ออกรบต่อได้ ถือว่าเป็นของขวัญต้อนรับกลับบ้านให้ Vito นั่นเอง Vito รู้สึกดีใจอย่างมากและได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวของเขา กลับพบความจริงในอดีตว่าพ่อของเขาได้กู้เงินของมาเฟียเอาไว้ สองพัน ดอลลาร์ จากการที่น้องสาวของเขาถูกแก๊งมาเฟียมาทวงถึงหน้าบ้าน Vito จึงต้องรีบดำเนินการชำระหนี้สินของครอบครัวให้ได้เร็วที่สุด ก่อนที่เขาจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่สักที เขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากโจโดยโจก็เป็นคนที่รู้จักคนเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นคนสายขาวหรือสายดำ Vito มีทางเลือกไม่มากนัก การที่จะหาเงินระดับนั้นในเวลาสั้นๆได้ถือว่าเป็นอะไรที่เกินมือ Vito จึงตัดสินใจเริ่มงานแรกโดยกลับไปรับงานในวงจรสกปรกอีกครั้ง โดยครั้งนี้เป็นการขโมยรถ ถึงแม้จะทำสำเร็จได้ด้วยดีแต่เงินที่ได้มากลับไม่พอใช้หนี้ให้ครอบครัว และจากคำแนะนำของแม่ของเขาเอง Vito ได้กลับไปทำงานที่เดียวกับที่พ่อเคยทำนั่นก็คืองานท่าเรือ ทำให้ Vito ได้เจอกับนายเก่าพ่อของเขา เดเร็ก ปัปปาลาโด และนี่ถือเป็นครั้งที่สองในชีวิตที่ Vito ได้กลับมาทำงานสุจริตอีกครั้งหลังจากการเป็นทหาร ซึ่งงานครั้งนี้กลับเต็มไปด้วยความน่าเบื่อรายได้อันน้อยนิดด้วยความที่ Vito เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงจึงตัดสินใจลาออกพร้อมกับบ่นว่าขอกลับไปทำงานกับบาบาโร่เหมือนเดิมดีกว่าซึ่งทำให้ลูกน้องของเดเร็กอย่างสตีฟคอยน์ถามว่าบริษัทบาบาโร่นี่ใช่โจบาบาโร่ที่เขารู้จักหรือเปล่า ซึ่ง Vito ตอบว่าใช่ นั่นทำให้ Vito ได้รับงานใหม่จากเดเร็กทันที โดยการไปเก็บค่าตัดผมจากลูกค้าของเขาเป็นที่เข้าใจว่ามันคือค่าคุ้มครอง โดย Vito ได้เงินในการเก็บค่าจ้างในการเก็บค่าตัดผมครั้งนี้ ถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์เลยทีเดียว อย่างที่ทุกคนเข้าใจคงไม่มีค่าตัดผมใดๆในโลกที่แพงถึงขนาดนั้น นี่จึงอนุมานได้ว่าเป็นงานแรกที่ Vito เข้าสู่วงการมาเฟียโดยการเก็บค่าคุ้มครองนั่นเอง ต่อมา Vito และโจได้รู้จักกับเฮนรี่โทมาซิโนสมาชิกจากแก๊งมาเฟียในเมืองเอ็มไพร์เบย์ ที่ชื่อเคลเมนติแฟมิลี่ โดยคนที่สั่งงานให้พวกเขาคือลูคา กูริโนเป็นสมาชิกระดับกลางของแก๊ง โดยได้รับงานแรกคือแอบเข้าไปขโมยสแตมป์แก๊สปันส่วน ที่กระทรวงควบคุมราคาซึ่งก็สำเร็จไปด้วยดี แต่ไอสแตมป์ที่ขโมยมานั้นดันหมดอายุในเที่ยงคืนของวันนั้นนั่นเอง ทำให้ Vito ต้องสวมวิญญาณโดมินิกโทเรโต ซิ่งรถไปขายสแตมป์นี้ตามปั๊มน้ำมันให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ต่อมาทั้งโจและ Vito ก็ได้ช่วยเหลือเฮนรี่ทำงานให้กับแก๊งเคลเมนติอีกหลายงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการปล้นร้านเพชรครั้งใหญ่ใจกลางเมืองที่เจ้าของร้านยืมเงินแก๊งไปแล้วไม่คืน หรือการฆ่าปิดปากคนที่ไม่ยอมคืนเงิน จน Vito ได้รับเงินมากพอที่จะชำระหนี้สินของครอบครัวได้แล้วจึงรีบนำไปให้น้องสาวของเขา โดยหลีกเลี่ยงที่จะพบแม่เพราะว่าแม่ของเขาจะต้องถามแน่ๆว่าไปเอาเงินพวกนี้มาจากไหนในเวลาเพียงไม่กี่วัน รวมทั้งแม่ของเขาก็ไม่ชอบโจอยู่แล้วด้วย วันต่อมาเหมือนโชคชะตากลั่นแกล้ง Vito ถูกจับเข้าซังเตอีกครั้งเพราะมีเด็กปั๊มคนหนึ่งที่ Vito เอาสแตมป์ไปให้แอบแจ้งตำรวจให้มาจับซึ่งคดีนี้เป็นความผิดที่ค่อนข้างร้ายแรงจึงทำให้ถูกตัดสินจำคุกถึงสิบปีถึงแม้จะมีทนายของแก๊งเคลเมนติแฟมิลี่มาช่วยก็เถอะ แต่แก๊งก็ส่งมาแค่ดูว่าจะไม่โดนสาวถึงตัวแก๊งเท่านั้น ไม่ได้ช่วยให้ Vito รอดจากคุกแต่อย่างใด ชีวิตในคุกของ Vito ต้องเอาตัวรอดให้ได้ในสังคมที่ไร้กฎเกณฑ์ในนั้น โดยได้พบกับเลโอกาลันเต้ที่ปรึกษาของหัวหน้าแก๊งวินซี่แฟมิลี่ จนได้รับการสอนการต่อสู้หลักการใช้ชีวิตต่างๆรวมถึงได้รับความช่วยเหลือให้ออกจากคุกเร็วขึ้นอีกด้วย จึงทำให้ Vito เกิดความศรัทธาในตัวเลโอมากๆและเคารพเขาเหมือนพ่อคนหนึ่ง แต่ระหว่างที่อยู่ในคุกนั้น คุณแม่ของเขาก็ได้เสียชีวิตลงจากอาการป่วยนั่นเอง
On, boy, you know the drill. Oh, and, uh, this came today. Might want to read it. Looks important.
Mama died while Francesca was visiting me. Instead of going toward a good doctor and a wedding gift, every penny I had went to the funeral.
วิโต้ได้กลับสู่ Empire Bay ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งตอนนี้เขาได้รับอิสรภาพอย่างแท้จริง โดยไม่มีภาระครอบครัวที่ต้องแบกรับอีกแล้ว น้องสาวก็มีสามีแล้ว ถึงแม้สามีจะไม่ค่อยดีก็เถอะ วิโต้จึงได้ตัดสินใจได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับเพื่อนรักของเขาโจ หลังจากเพื่อนรักทั้งสองได้กลับมาพบกัน ก็กลับสู่หนทางที่ทั้งคู่ทำกันมาตลอด นั่นก็คืองานผิดกฎหมาย ทั้งคู่ได้ไปรับงานจากมือขวาของหัวหน้าแก๊งโอโคนแฟมิลี่อย่างเอ็ดดี้สกาปา โดยเริ่มงานจากเป็นการขายบุหรี่ที่ขโมยมา จนไปถึงการลอบสังหารหัวหน้าเก่าของเขาอย่างลูคากูริโน ที่เป็นคนมอบงานให้กับเขาในสมัยที่วิโต้จะติดคุก ซึ่งก็สำเร็จไปด้วยดี และได้รับการต้อนรับสู่แก๊งฟ a ลโคนแฟมิลี่อย่างเป็นทางการ ชีวิตของวิโต้ดีวันดีคืน มีบ้านใหม่สุดหรูเป็นของตัวเอง และงานใหญ่สุดๆของเขาก็มาถึง การเด็ดหัวหัวหน้าแก๊งเคลเมนติแฟมิลี่ โดยเป็นการลอบวางระเบิดที่ห้องประชุมของแก๊ง โดยหวังไว้ว่าจะเด็ดหัวสมาชิกหลักทีเดียวแบบถอนรากถอนโคน แต่หัวหน้าแก๊งเคลเมนติแฟมิลี่กลับดวงแข็ง ระเบิดดันทำงานตอนที่เจ้าตัวอยู่ในห้องน้ำ ทำให้วิโต้และโจต้องไล่ล่าเพื่อเด็ดหัวหัวหน้าแก๊งให้ได้ และทำให้โจสูญเสียน้องคนสนิทของเขา ที่เป็นคนขับรถหลบหนีให้กับพวกเขา ทำให้โจโมโหเป็นอย่างมาก และได้ตามไปไล่ล่าเด็ดหัวหน้าแก๊งทางรถยนต์กันต่ออย่างดุเดือด กระสุนสาดกันกลางเมืองอย่างบ้าคลั่ง จนรถของหัวหน้าแก๊งจอดแน่นิ่ง ซึ่งใครๆก็คิดว่าหัวหน้าแก๊งเคลเมนติคงไม่น่ารอดแล้ว แต่เขารอดจากการระเบิดมา ทำให้โจต้องการที่จะเช็คให้แน่ใจอีกที โดยการถือปืนทอมมี่กันของเขาไปเช็คที่รถของตัวหัวหน้าเอง ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ มันยังไม่ตาย โจจึงได้กราดยิงทอมมี่กันของเขาจนหมดแม็กใส่ตัวหัวหน้าแก๊งเคลเมนติ ปิดฉากหัวหน้าแก๊งเคลเมนติแฟมิลี่อย่างน่าอนาถ หลังจากหัวหน้าแก๊งเคลเมนติแฟมิลี่ดับไปแล้ว ก็ทำให้แก๊งแตกแยกกันไปหมด ทำให้เพื่อนเก่าของวิโต้อย่างเฮนรี่ที่ยังอยู่ในแก๊งเคลเมนติแฟมิลี่ตัดสินใจมาหาวิโต้เพื่อจะแปรพักมาทำงานให้กับแก๊งฟอลคอนแฟมิลี่ ซึ่งวิโต้ก็ยินดีจะช่วยโดยพาไปพบกับมือขวาของหัวหน้า อย่างเอ็ดดี้สกาปาเพิ่มรับเข้าแก๊งโดยงานแรกที่เฮนรี่ได้รับคือการสังหารเลโอกาลันเต้ คนที่ช่วย Vito ออกจากคุกและสอนอะไรหลายๆอย่างให้ ทำให้ Vito ไม่เห็นด้วยอย่างมากแต่ก็แย้งอะไรไม่ได้เพราะว่าเป็นคำสั่งของหัวหน้าลงมาโดยตรง ทำให้ Vito ปฏิเสธที่จะช่วยเหลืองานนี้ จำเป็นต้องให้เฮนรี่ทำเพียงคนเดียว แต่นั่นเป็นเพียงการตีหน้าซื่อเท่านั้น มีเหรอรู้ว่าคนที่เคารพเหมือนพ่อกำลังจะถูกฆ่าและจะอยู่เฉยๆ Vito ใส่วิญญาณโดมินิกโทเลโตอีกครั้งซึ่งครั้งนี้ซิ่งรถไปที่บ้านของเลโอเพื่อที่จะพาหนีออกมาซึ่งก็พาหนีออกมาได้สำเร็จโดยพาเลโอไปส่งที่สถานีรถไฟปลายทางสู่ Lost Heaven เมืองในเกมมาเฟียภาคแรกนั่นเอง ที่เลโอจะไปหลบตัวอยู่ที่นั่น ต่อมา Vito โจและเฮนรี่ได้ตกลงกันที่จะแอบเข้าสู่วงการค้ายาโดยทำการกู้เงินจำนวนมหาศาลมาจากบรูโน่เลวิน ที่เป็นบริษัทกู้เงินผิดกฎหมายเล็กๆอยู่ในเมืองที่มีการกินดอกเบี้ยโหดมากแต่จากการคำนวณแล้วถ้าทั้งสามคนทำอะไรไม่ผิดพลาดก็จะมีเงินมากพอที่จะคืนและกินกำไรมากมายทีเดียว โดยการทำการซื้อขายจากพวกไทรแอดเป็นกลุ่มสังคมใต้ดินของพวกชาวจีนที่มีความเกี่ยวข้องกับพวกมาเฟียในเมือง หรือเรียกง่ายๆก็คือมาเฟียจีน การซื้อขายเป็นไปด้วยดีถึงแม้จะมีแก๊งมาเฟียแก๊งอื่นแอบปลอมตัวเป็นตำรวจมาจับทั้งสาม แต่ทั้งสามก็เอาตัวรอดมาได้ขณะที่ทั้งสามกำลังเก็บโกยเงินจากการขายยาเสพติดอยู่นั้นเฮนรี่ก็ได้โทรมาหาทั้งโจและ Vito พร้อมกับบอกว่าหัวหน้าแก๊งของพวกเขาทั้งสามรู้เรื่องนี้แล้วและเขาต้องการส่วนแบ่งจากการขายด้วยเพราะว่าเขาทั้งสามแอบทำกันโดยไม่บอกแก๊ง ซึ่งเงินส่วนแบ่งที่ถูกขอนั้นเองก็เป็นเงินจำนวนมากจนผิดแผนจากทั้งสามไปทั้งหมด ทั้งสามจึงนัดกันไปคุยกันที่สวนสาธารณะกลางเมือง ซึ่งเฮนรี่จะไปรออยู่ที่นั่นก่อน เมื่อโจและ Vito ไปถึงกลับเห็นพวกไทรแอดและแก๊งมาเฟียจีนรุมใช้มีดฟันเฮนรี่จนแน่นิ่งกลางสวนสาธารณะนั่นเอง และที่นั่นก็มีคนเจอคนที่พวกเขาได้ติดต่อซื้อขายยาเสพติดอยู่ในรถห่างๆด้วย ทั้งคู่จึงตัดสินใจสะกดรอยตามไปจนถึงร้านอาหารจีนของพวกมัน ด้วยความโมโหและควบคุมสติไม่ได้ของโจ ทั้งคู่จึงบุกร้านอาหารจีนของพวกนั้นฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้า ฆ่าทุกคนให้หมดสิ้นรวมถึงตัวเจ้าของร้านที่เป็นคนขายยาเสพติดให้กับพวกเขาด้วย โดยเหตุนี้เองทำให้พวกไทรแอดต้องการที่จะเปิดสงครามกับแก๊งมาเฟียในเมืองเอ็มไพร์เบย์ โชคดีที่ยังไม่มีใครรู้ว่าทั้งโจและ Vito มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องบุกถล่มร้านอาหารจีนเพราะว่าเฮนรี่ถูกสืบได้ว่าเป็น เอฟ บี ไอ ที่ปลอมตัวเข้ามาสืบข้อมูลของแก๊งมาเฟียต่างๆมาตลอด จึงทำให้พวกมาเฟียคิดว่าเฮนรี่เป็นคนทำคนเดียวกับลูกน้องคนอื่นๆของเขา กลับมาที่โจและ Vito ยังต้องรีบหาเงินเพื่อมาใช้หนี้ที่ติดอยู่กับบรูโน่เลวิน จึงต้องรับงานที่ได้รับค่าตอบแทนดีมากขึ้น โดยทั้งคู่ได้งานแรกมาจากแก๊ง Salieri Family จากเมือง Lost Heaven ให้สังหารคนทรยศของแก๊งอย่างทอมมี่เองเจโลที่หลบหนีมาอยู่ในเมือง Empire Bay หลังจากงานนี้สำเร็จทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปหาเงินมาใช้หนี้ โดย Vito ได้ไปทำงานจากเดเร็กที่ท่าเรือที่ที่เขาเคยทำงานเก็บค่าคุ้มครองมาแล้ว โดยงานที่ได้รับคือเป็นบอดี้การ์ดให้กับเดเร็กเพื่อไปเจรจากับคนงานที่ประท้วงอยู่ที่นั่น โดยที่นั่นเองทำให้ Vito ได้รับรู้จากคนงานเหล่านั้นที่เคยเป็นเพื่อนกับพ่อของ Vito ว่าเดเร็กคือคนที่สั่งฆ่าพ่อของเขา โดยคนลงมือก็คือสตีฟ จึงทำให้เกิดการล้างบางแก๊งมาเฟียคุมท่าเรือเกิดขึ้น โดย Vito และเหล่าลูกจ้างเรือที่นั่น Vito จัดการเก็บทุกคนที่ขวางหน้ารวมถึงเดเร็กและสตีฟด้วย และได้นำเงินทั้งหมดจากห้องทำงานของเดเร็ก เพื่อนำไปชำระหนี้ที่กู้ออกมา ซึ่งเหล่าลูกจ้างที่ช่วยเหลือ Vito ต่อสู้ ก็ยืนยันว่าจะช่วยเหลือ Vito โดยการทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นว่ามี Vito อยู่ในเหตุการณ์ และเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดจากการป้องกันตัวทั้งสิ้น ต่อมา Vito จะนำเงินที่ได้ไปรวมกับโจที่ไปหางานที่อื่นทำเพื่อนำไปชำระหนี้ แต่ถูกพบว่าโจถูกแก๊งวินซี่แฟมิลี่จับตัวไปสอบสวนเรื่องอยู่เบื้องหลังการก่อสงครามมาเฟียกับแก๊งจีน ซึ่ง Vito ก็ถูกจับตัวไปด้วยเช่นกัน ทั้งคู่ได้ช่วยเหลือกันหลบหนีออกมาจากสถานที่จับตัว และได้นำเงินไปคืนให้กับบรูโน่เลวิน ซึ่ง Vito ก็ได้รู้มาอีกทีว่าหนี้ครอบครัวที่พ่อเขาเคยกู้ก็กู้มาจากบรูโน่เลวิน แต่ Vito ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรไป วันต่อมาหัวหน้าแก๊งของ Vito อย่างคาร์โลฟาลโคนได้เรียก Vito ให้ไปพบที่หอดูดาวของเมืองด้วยเหตุผลสำคัญ ในระหว่างที่กำลังเดินทางนั่นเองได้มีรถมารอรับ Vito อยู่แล้ว แต่นั่นไม่ใช่ของแก๊งแต่อย่างใด เป็นรถของเลโอที่ทราบเรื่องที่ Vito ก่อไว้ จึงรีบกลับมาจากเมืองลอสเฮเวนเพื่อเสนอทางช่วยเหลือเด็กที่เคยช่วยเหลือตนหลบหนีจากการลอบสังหารมา โดยเสนอทางเลือกทางเดียว เรียกว่าเป็นคำสั่งมากกว่า โดยมีหัวหน้าแก๊งของมาเฟียจีนนั่งอยู่ในรถด้วย ให้จัดการเด็ดหัวคาร์โลฟาลโคนหัวหน้าแก๊งของตัวเองซะ แล้วเรื่องทุกอย่างจะได้จบลง Vito จึงต้องตอบรับข้อเสนอนั้น และจัดการถล่มแก๊งตัวเองที่หอดูดาวของเมือง รวมถึงเด็ดหัวคาร์โลฟาลโคน หัวหน้าแก๊งของตัวเองลงด้วยความช่วยเหลือของโจในตอนท้ายที่เหมือนจะทรยศ Vito โดยโจให้เหตุผลติดตลกไว้ในตอนท้ายหลังเหตุการณ์เสร็จสิ้นไว้ว่าจำเงินห้าเหรียญที่เองติดข้าไว้ได้ไหม หลังจากทั้งคู่ออกมาจากหอดูดาว ได้พบกับแก๊งวินซี่แฟมิลี่รอรับเขาอยู่แล้ว และได้พาทั้งคู่ออกจากที่นั่น โดยแยก Vito และโจให้นั่งรถคนละคันกัน ในระหว่างการเดินทางอยู่นั้น รถของโจก็ได้ขับแยกออกไป สร้างความสงสัยให้กับ Vito เป็นอย่างมาก และได้หันไปถามเลโอว่าเกิดอะไรขึ้น โดยได้คำตอบจากปากเลโอสั้นๆว่า ขอโทษทีนะไอ้หนู โจไม่ได้อยู่ในข้อตกลง โดยตามข้อตกลงแล้ว Vito ได้ถูกส่งมาทำงานให้กับซอลมาคาโน หัวหน้าแก๊งมาคาโนแฟมิลี่ที่เมืองนิวบอโด โดยที่ Vito ได้เชื่อว่าโจถูกฆ่าตายไปแล้วและตามหาความจริงอยู่ โดยซอลมาคาโนได้มอบเขตริเวอร์โรของเมืองนิวบอโดให้ Vito ได้ดูแล โดยที่ในใจของซอลไม่เคยยอมรับในตัว Vito เลยแม้แต่น้อย แต่ที่รับมาเพราะว่าตัวซอลมีความเคารพต่อตัวเลโอเท่านั้นเอง ซอลจึงตัดสินใจให้หลานชายของเขาไปเด็ดหัว Vito เพราะซอลไม่ต้องการให้ Vito เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างคาสิโนขนาดใหญ่ในเมืองนั่นเอง เพราะผลประโยชน์จะขัดกัน แต่แผนเด็ดหัวก็ล้มเหลว เพราะลินคอนเคลย์ทหารผ่านศึกที่โดนซอลทรยศมาช่วย Vito เอาไว้ และเสนองานล้างบางแก๊งมาคาโนแฟมิลี่ให้กับ Vito โดยการเป็นมือขวาของลินคอนเคลย์พร้อมกับแคสซานดราและโทมัสเบิร์ก ล้างบางแก๊งมาคาโนและยึดเมืองนิวบอโด เป็นของแก๊งที่ลินคอนเคลย์สร้างขึ้นมานั่นเอง แต่ระหว่างนั้น Vito ก็ได้ให้ลินคอนช่วยเหลือการตามหาความจริงเกี่ยวกับการสังหารเพื่อนรักของเขาอย่างโจด้วย โดยการไล่ล่าพวกแก๊งมาคาโนแฟมิลี่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารโจ ซึ่งลินคอนก็ช่วยเหลือสังหารจนหมด ในตอนจบของ Vito นั้นมีหลายแบบจากการเลือกเล่นของผู้เล่นมาเฟีย สาม คือ หนึ่ง ตายจากการสังหารหมู่ของลินคอนที่จะยึดอำนาจไว้เพียงคนเดียว สอง การตายจากการไม่พอใจในข้อตกลงของการคุมเขตต่างๆในเมือง จึงถอนตัวและถูกลินคอนตามล่า สาม เป็นมือขวาของลินคอนต่อไปเนื่องจากลินคอนตัดสินใจที่จะควบคุมเมืองไปด้วยกัน สี่ ควบคุมเมืองต่อจากลินคอนหลังจากที่ลินคอนตัดสินใจออกจากเมืองไป โดย Vito ได้สร้างคาสิโนขนาดใหญ่ต่อจากซอลที่ยังสร้างไม่เสร็จ และเปิดคาสิโนอีกหลายๆแห่งจนเต็มเมืองนิวบอโด จนได้รับฉายาลาสเวกัสแห่งทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว อันที่จริงตัวโจยังไม่ได้เสียชีวิตแต่อย่างใด แต่ทำงานให้กับเลโอกาลันเต้เป็นคนขับรถโดยที่ไม่มีใครรับรู้ถึงตัวตนของโจได้ รวมถึง Vito เช่นกัน และนั่นคือทั้งหมดของมาเฟียหน้าหยก vito scaletta ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งดูไว้เลยครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้ากับพวกเรา Gamer Inside สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ